สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เรามีข่าวดีมาค่ะ เราจะมาจัดกิจกร
รออะไรกันอยู่แล้วคะ
รม เย้ ให้ครบ ห้าสิบ subscribe ก่อนนะคะ เราถึงจะเริ่มทำกิจกรรมค่ะ เป็นป๊อปคอร์นนะคะ เป็นป๊อปคอร์นสำเร็จรูปด้านล่างนี้เลยนะคะ ด้านล่างนี้เลยค่ะ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกติกากันเลยนะคะ ด่วนของมีจำนวนจำกัดนะคะ รีบๆกด subscribe กันเลย แล้วก็เรียกเพื่อนมากดกันเลยนะคะ โอเคค่ะ คุณบางทีคุณอาจจะเป็นคนที่ได้ก็ได้นะคะ รออะไรอยู่นะคะ กดสิคะ ของฟรีนะคะ ไม่อยากได้หรอคะ มาดูกติกากันเลยค่ะ Let's go กติกา ไว้ ไปดูกิจกรรมกันเลยค่ะ กติกาค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ กด subscribe เลยค่ะ กดกันแล้วใช่ไหมคะ ข้อที่สอง เรียกเพื่อนมากดค่ะ สาม เม้น ไอ ดี ไลน์ ชื่ออายุด้านล่างนี้เลยนะคะ แล้วก็เหตุผลนะคะ เรารับแค่สองคน ผู้โชคดีสองคนเท่านั้นนะคะ สองคนเท่านั้นนะคะ สองคนค่ะตอนนี้หรืออะไรอย่างไรก็บอกมาได้เลยนะคะ ผู้โชคดีสองคน บางทีอาจจะเป็นคุณก็ได้ ขอให้โชคดีนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะจะมาจัดกิจ